หลวงปู่ลงมาทำน้ำมนต์ให้เขาอยู่ในที่สร้างโบสถ์นะหลวงปู่จะไปนั่งตักหลวงปู่ทองมาเลยไปนั่งตักแล้วก็แย่งเอาเทียน แย่งเทียนจากมือท่านมาทำน้ำมนต์เอง
ครับ
ทำน้ำมนต์เองแล้วปรากฏว่าเอาไปรดคนเป็นบ้าเป็นอะไรมันจะหายเลยหลวงปู่ก็ไม่รู้เรื่องสาดอกหลวงปู่พูดให้ฟังหลวงปู่ก็เลยพูดเป็นภาษาอีสานบอกตั้งชื่อหลวงปู่ว่าฤาษีน้อย
อ๋อ
ใช่เนี่ยรุ่นแรกนะวันนี้ก็คณะจัดสร้างก็จะมาทำพิธีกีมวลสาร
ใช่ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเพื่อเป็นการบอกกล่าวเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ผู้ที่นำไปใช้ก็จะสบายใจผ่านขั้นตอนไปทุกขั้นตอนทุกขั้นตอน
ใช่ครับ
แต่ถือว่าเหนือดวงแล้วเนาะ
โอ
รุ่นเหนือดวงเนาะ
้ยเหนือดวง
ถ้าเราทำถูกต้องเรียกว่าเหนือดวงเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
นอกจากวันนี้เนี่ยเราได้มาพรีมวลสารนะครับก็อยากจะพาทุกท่านนะครับแนะนำนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวที่มาวัดนี้แล้วต้องเข้าไปกราบไปไหว้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับพี่ฉลาดชัยสิงห์ครับผู้ที่มาที่วัดนี้บ่อยตั้งแต่สมัยวัดนี้ยังไม่เจริญขนาดนี้นะครับสวัสดีครับพี่ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยภายในอุโบสถเนี่ยผมดูแล้วเป็นศิลปะที่เก่ามากๆเลยครับอันนี้สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรครับ
สร้างปี 2554 นะครับ เป็นโบสถ์ทรงล้านช้าง หลวงปู่ได้ไปจำลองมาจากวัดเชียงทองหลวงพระบาง บรรพบุรุษหลวงปู่สมสิทธิ์นี่ท่านเป็นคนหลวงพระบาง ท่านเลยไปเอารูปแบบของโบสถ์ทรงโบราณล้านช้างนี่มาสร้างที่วัดป่าสักดารามเมื่อปี 2554 ครับ
โอ้รูปแบบภายในนี่ก็จะเป็นศิลปะทางลาวปนด้วยไหมครับเนี่ย
90% เลยครับ จำลองมาเกือบหมด ยกเว้นลวดลายบางส่วนที่มีปรับบ้าง
โอ้เรียกได้ว่าเป็นศิลปะคู่วัดเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากตัวของโบสถ์สถานที่แห่งนี้ครับยังมีตรงไหนครับที่มาที่วัดนี้แล้วต้องไปครับ
จุดเด่นหนึ่งก็คือพระธาตุพนมจำลองครับ สร้างปี 2529 สร้างก่อนโบสถ์ที่จะเสร็จ ซึ่งหลวงปู่ท่านปรารภว่าแต่ก่อนชุมชนแถวนี้ไปนมัสการพระธาตุพนมจำลองต้องใช้เวลาเดินทางไปนะครับ สมัยหลวงปู่เป็นเณรท่านพาเดินไปนะเดินไป
เดินไปจากนี่เหรอ
ใช่ครับ เดินไป 9 วันถึงจะถึง ท่านเห็นมันคนแก่ลำบากที่ไปนมัสการพ่อท่านเลยไปจำลองมาสร้างปี 2529
พระธาตุพนมจำลองเนี่ยครับมีมวลสารมีความเกี่ยวข้องกับอะไรกับพระธาตุพนมจริงๆไหม
เจ้าวาดพระธาตุพนมเขาให้มานะครับให้มาก็ได้มาอยู่แล้วก็นอกจากนั้นยังไปเอาดิน4แห่งท่านยังไปอินเดียอยู่นะเอาดิน4แห่งที่มาบรรจุในองค์พระธาตุพนมจำลอง
โอ้ ก็คือดินประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
มาเสร็จปี 2535 ก็เริ่มมาฉลองพระธาตุพนมจำลองแล้วก็หาเงินที่จะสร้างอุโบสถหลังนี้แหละครับจนปี 54 ก็มีเงินเริ่มต้นก่อสร้างนี่
นอกจากเรามาพีมวลสารเหรียญเหนือดวงแล้วนะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับก็จะมีพระอุโบสถศิลปะล้านช้างใช่ไหมครับมีพระธาตุพนมจำลองซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้เอามวลสารที่เกี่ยวพันกับพระธาตุพนมจริงๆเลยนะครับมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วย